ว่าบางบทหรือบางคนเอิ่นว่าผีบางบทเพราะถ้าสลับคำทั้งสองจากบางบทเป็นบทบางก็จะยิ่งเห็นความแตกต่างของคำหมายของบางบทเป็นอย่างดีอยู่ในโลกมนุษย์แต่ก็เป็นภูมิหนึ่งเฉพาะของพวกเขาในโลกมนุษย์เท่านั้นถ้าเขาบต้องการให้มนุษย์เห็นก็จะบทบางบวกให้เห็นโดยอำนาจของพวกเขาแต่ถ้าต้องการให้เห็นเขาจะแสดงตัวให้เห็นเอง ทั้งเป็นซื้อที่คนโบห,ห้านเฮกคานกันว่ากันว่าเป็นเทวดาจำพกหนึ่งที่ยู่สันจากตุวมหาราศิกาซึ่งเป็นสันที่ตํำที่สุดติดกับโลกมนุษย์แต่ทว่าหูหางหน้าตาการแต่งเนื้อแต,งต่งโตการประกอบอาชีพก็จะคลายคือกับมนุษย์เฮาโทรไปนั่นเองเซนการเลี้ยงสัต์การเฮ็ดไถไถนาการเก็บพักหักนอกเอื่นได้ว่า มีวิถีชีวิตข้ามเป็นยูบอตตางจากมนุษย์เฮาเลยแต่ว่าพวกนี้เป็นพวกที่บูซาในคำสัตย์อย่างยอดยิงและตั้งมั่นในศีลธรรมยิงการมนุษย์ในเรื่องของการรักษาคำสัตย์หรือสิขคอทีซีมุสาว,วาธาเวรมณีมนุษย์บไดเสียเซียวของพวกบังบดแม้แต่น้อยเพราะพวกมนุษย์บอรักษาคำสัตย์กันบางทีก็มีเศา้าบังบด มาขอยืมสิ่งของที่เขาเห็ดบ่อเป็นแม้แต่มาหาซื้ออาหารเครื่องใช้ต่างๆมีบางบ้านบอกว่าได้มีสาวบางบทมาขอยืมฟื้นทอฟ้าหรือฟื้มตำฮูกจากสาวบ้านเป็นประจำโดยบอกว่าถ้าท่อหรือตำแล้วเมื่อได่ก็จะเอามาคืนทันทีแล้วเขาก็เอามาคืนของเขาจริงๆส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่ได้สาวบางบทมาเป็นเมียสซวนเรื่องเล่าจะเป็นเนวใดนั้นไปฮับส้มนํากันเลยก่อนที่จะไปฮับสม้มก็อขอฝากกดติดตามกดไลค์ให้ซองสีสตอรี่ให้ในเดอ้อโดนนานมาแล้วยังมีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคนยู่เฮิอนแคมป้าซึ่งก่อบอกไก่จากบ้านคนพ่อเท่าใดซึ่งพอ่อก่อตายจากไปแต่โดนแล้วและทั้งสองแม่ลูก กอบมีพี่น้องอยู่ใสจึงยู่กันตามลำพังเพลงสองแม่ลูกผู้เป็นลูก้ายจึงตัดสินใจทำมาหากินเพื่อเลีงแม่ที่แก่เท่าให้ดีที่สุดโดยการไปหาเครื่องปลาของโด่งมาขายในแต่ละมือเราจะเข้าปลาไปเก็บสมุนไพรและพืชไม้ที่มีค่าเพื่อนำไปขายเลี้ยงดูครอบครัว ทุกครั้งที่เข้าปลาผู้เป็นแม่ก็จะเป็นคนกะเกียมห่อเข่าและน้ำเพื่อเป็นสบียงอาหารในการเดินทางแต่ละเทียวบางครั้งที่เข้าไปในปลาแล้วได้เคืองปลาของดงจํานวนบ่อหลเท่าใดใา่คนดังก้าวก็จะนอนค้างคืนอยู่ในปลาโดยวิธีการนอนนั้นก็คือที่พานปลาได้เห็ดกันคือเท้าได้เห็ดหางไว้ถึงต้นไม้ แต่ล่าก็บโกเคยครั้งคืนเกินสองคืนจักเถ่อเพราะเป็นห่วงแม่ผู้อยู่เฮือนเพียงคนเดียวมีมาเมื่อน,นึ่งเราได้เข้าป่าไปแต่เศร้ามืดเพื่อเข้าไปหาเครืองป่าของหลวงตามเคยเมื่อเข้าไปในป่าแล้วเมื่อนี่แม่นแปลกหลายเพราะเท่าหาเครืองป่าแนวใดแต่ก็ยังหาบ่ได้เครืองป่าเลยเราจึงตัดสินใจเข้าไปในป่าเลิกกาเกา่า ในเส้นทางที่บอกเคยไปมาก่อนและในระหว่างทางที่เล่าพวมเก็บยาสมุนไพรอยู่นั้นเล่าก็ได้บังเอิญเห็นได้ยินเสียงคนลมกันค่อยๆลอยมาตามสายลมสายคนนั้นก็รู้สึกแปลกใจหลายเพราะแถวนี้เป็นดงตึ๊บป่าหนาบ่มีผู้คนเข้ามาหลายและยิ่งไปกว่าน,นั้นเสียงที่เล่าได้ยินยังเป็นเสียงของผู้ยิงนำอีก ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้ทรายคนหนังเกลาขึ้นไปอีกโดยอดบ่ได้ในความสงสัยเล่าจึงคอยย่างเข้าไปใไกล้ๆตามที่มาของเสียงที่ได้ยินนั้นแล้วจึงไล้ไปลีอยู่ในภูมิไม้ถ้าจบเบิง้งท่านใดนั้นเราได้เห็นหญิงสาวสามคนสาวทั้งสามคนนุ่งสุดพื้นเมืองที่เราบอกเคยเห็นมาก่อนเป็นเสื้อแขนยาวและสินสีดำ เสื้อสีดำและเขียวเป็นสาวที่หน้าตาสวยสดงดงามหลายงามการยิง่งใดๆที่เล่าได้เคยเห็นมาชายหนุ่มคนนั้นก็ได้สังเกตเห็นอีกว่าแม้ยิ่งทั้งสามคนนั้นแม่ได้หับเครื่องที่เต็มกระตาจากนั้นพวกเขาก็ได้หับกระตาแล้วซ้อนหาบางอย่างมากำไว้แล้วทัในใดนั้นพวกเขาทั้งสามก็ได้หายโตไปต่อหน้าต่อตา ไ้คนนั้นแนมเบิงด้วยความสงสัยปนโดยความยันกัวกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหนาเล่ายังคงลีอยู่บ่อนนั้นจนกาแน่ใจว่าบ่อนีภไผอีกแล้วเล่าจึงออกมาจากบ่อนลีนั้นแล้วออกมาเบิงบ่อนที่คนนั้นหายตัวไปเล่าพยายามซองหาทางยางตามระวางพุ่มไม้และต้นไม้แต่ก็บอพบว่าจะมีทางที่คนจะสามารถย่างไปได้ ชายคนดังล้าวได้เก็บเอาความสงสัยนั้นไว้บอดได้เล่าเรื่องนี้ให้ไพฟังแม้แต่แม่ของตนเองเพราะเราเองก็บอสแน่ใจว่าแม่นตนเองหูตาฟาดไปเองหรือบอและแล้วเวลาก็ได้พันไปหลายมือหลายวันเห็ุในชายคนดังล้าวเกือบจะลืมเรื่องนี้ไปแล้วแต่ในมือหนึ่งเราได้พันมาทางเกาอีกครั้งและเธอนี เ่าก็ได้ยินเสียงคนลมกันมาแต่ไกลๆเราจึงเข้าไปลี้ในภูมิไม้เพื่อจอบเบิ้งแต่เทอนี้เราสังเกตเห็นว่ากระตาที่พวกนางหิวออกมาเป็นกระตาเป้าบ่ามีสิ่งของใดๆเลยทุกคนที่ยังผ่านมาภูมิไม้ออกมาก็พากันถือกระตาเปลาคือกันและพวกนางทั้งสามยังเห็นสิ่งที่คล้ายคือกัน คือได้วางก้อนหินที่พวกนางกํําออกมาจากป่ามาวางไว้แล้วพวกนางก่อยางตามทางที่จะเข้าไปทางบ้านคนแต่ครั้งนี้ท้ายากหูทางยักหินสงใสัยไคนดังกก่าวจึงตัดสินใจบอกไปเสาะหาของป่าและนังท้าเบิงพวกนางอยู่จุดเก่าแล่าท้าอยู่จุดนั้นจนหอดเวลาคอยคำลงแรงไกลตะเวนจะตก บอพวกข้าก็ได้ยินเสียงทั้งสามสาวรวมกันมาแต่ไกลๆและก็เห็นนางกำลังย่างมาชายคนนั้นได้สังเกตเห็นว่าพวกนางได้หิ้วกระตาและมีเครื่งของเป็นจำนวนลงหลายแต่สิ่งที่คือเกา่าคือพวกนางได้วางกระตาไว้แล้วจับเอาก้อนหินที่พวกนางมาวางไว้ในตอนเช้านั้นแล้วย่างเข้าไปในป่าไปเธอละคน เฮ็ดนายใต้คนดังล่าวแน่ใจขึ้นทันทีว่าพวกนางบอมแมนคนแถวนี้แน่นอนและอาจจะเป็นคนต่างบ้านที่มาซอกหาเสบียงอาหารแถวบ้านนี้แต่เล่าก็บอแน่ใจว่าพวกนางมาจากบ้านใดกันแท้แต่ก็เป็นดังพุ่มลิขิตสายคนดังเกาผู้ซึกทึกสะตาและโลหกไม่ยิงคนหนึ่งในจำนวนพวกนางนั้น ยิ่งคนนั้นมีผิวขาวเลียบเนียนเบ่งใบหน้าสวยคือใบโพมีหอยยิ้มที่แสนหวานน่าลงไหลและมีเสียงเวาที่อ่อนซ่อนส่วนจับใจและนับจากมือนั้นชายคนดังกล่าวก็ได้มาเฝ้าทางนั้นเป็นประจำจนไในหูวา่าพวกนั่งจะออกมาจากเมืองลึกลับในวันศินคืนสิบห้าคำเพื่อม,มาซื้อเครื่องใช้และ,สะเสบงอาหาร และคนที่ออกมาบางครั้งก็ได้พัดเปยนกันมาแต่จะมียิ่งคนที่เราแอบมักออกมานำทุกครั้งและเล่ายัางหูตืมอีกว่าทุกครั้งที่พวกนางจะผ่านประตูมาจากเมืองลึกลับพวกนางจะใส่มือก่ำค้อนหินเอาไว้ใส่คนนั้นนับมือนำคิดโหดและคิดหาใบหน้าอันเซยสดงดงามและน้ำเสียงอันอ่อนหวาน ดังกองอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลาจนเกิดมีแนวคิดอยากได้นางคนนั้นมาอยูเคียงเฮงหมอนนอนซ้อนและในที่สุดลาจึงตัดสินใจเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สมดังใจของตนปรารถนาและแล้วฮอดวันสินครั้งต่อมาลาจึงตัดสินใจกลับไปสถา,านที่ดังกก่าวอีกครั้งหนึ่งโดยจิตใจลุลทรึก ปานว่าโหวใจจะพุ่งออกมาในที่สุดพวกนางก็ออกมาจากเมืองลึกลับแล้วพากันวางก้อนหินเอาไว้แล้วย่างไปทางเข้าไปหาทางโม่บ้านอีกเท่หนึงเล่าลี่อยู่ที่นั่นจนกระทั่งแน่ใจว่าพวกนางได้ย่างกันไปหมดแล้วเล่าจึงตัดสินใจออกจากบอดี้และได้เอาก้อนหินของนางสาวที่เล่าแอบม,มักมาเสิร์งไว้กระตาจากนั้น ก่อรอถ่าจนค่อยคำ้ำจนพวกนั่งกลับมาพราแต่พวกเขามาหอดในบรรดาพวกนั่งก่อกลมเก็บก้อนหินของไผ่ของมันแล้วก่อหายวับไปในปา่าเหลือแต่นั่งคนที่ายนมแอบมากนั่นตนเดียวที่ยังกลมกมเงยๆงยสองหาก้อนหินของตนอยู่เป็นเวลาโดนานแต่ก็ยังบ่พบจนเวลาผ่านไปตาเวนไกจะตกดิน ข้ามืดก็ได้ปกคุมป้าดงแถวนั้นจนหมดไส้นุ่มจึงได้ทาทา่าย่างเข้าไปหานาง่งพร้อมด้วยความแปลกใจและนางก็รู้สึกตกใจเซนกันไส้นุ่มจึงฮีเฝ้าถามนั่งขึ้นทันทีวา่าน้องสาวเจ้ามาจากไสยนอคือมาอยู่ในป่านในดงยามคำคืนขึ้นแนวนี้เพียงคนเดียวนั่งจึงตอบไปโดยน้ำเสียงสั้นๆส,สาสๆวา่า คอยมาซื้อเครื่องไส้อยู่ตลาดในบ้านแคมป้าแต่ระวางทางคอยได้หลงทางกับมูเลยซอกหาทางกับบอดยายไส้นุ่มสังเกตเห็นสีหน้าของนางมีคํากลับบนและเป็นยานโัวล่าจึงเฝ้าเว้าขึ้นทันทีวา่ามื่อนี้มันก่อค่ำมืดหลายแล้วการซอกหาทางกลับบ้านก็เป็นเรื่องอยากหลายแต่ถ้าจะอยู่ค้างคืนในป้าก็อันตรายอีกเอาจังซีบอ ถ้าบอลังเกียดเมื่อนี่ให้ไปพักนำพกออ้ก้อนก็ได้เพื่อนอายอยู่แคมปานี่บ่กไก่จากที่นี่พอปันใดแล้วเมื่ออื่นอายจะพาเจ้ามาซอกหาทางกลับบ้านเองแต่ยิ่งคนนั้นก็ยิ่งเฮ็ดซีนาละแวงสงสัยเล่าจึงฟฝ้าวอลเติมอีกว่าเพื่อนของอายอยู่บ่กไก่จากนี้เพื่อนของอายอาศัยอยู่กับเมสสองคนหับห้องวา้าน้องจะปลอดภัยแน่นอน นางได้คิดอยู่บุตรหนึ่งแล้วจึงงื้อหูตอบตกลงแล้วพวกเขาทั้งสองก็ย่างออกจากป่าไปตามเส้นทางที่นางบอกเคยใสมาก่อนพ่อทั้งสองมาหอดเฮือนชายคนนั้นก็บอกกับแม่วายิ่งคนนี้ลงทางคนเดียวในป่าคืนนี้จึงให้นางพักแห้มคืนกับเฮาก้อนแม่เถาก็ยิ้มตอนฮับแล้วหาเข้าป่าอาหารมาให้พวกเขากิน แต่อาหารการกินก็เป็นอาหารง่ายๆมีแต่ข้าวเหนียวกับแกงปา่าใส่ใบพักธรรมดาครอบครัวเฮาทุกข์ยากอาหารก็มีเพียงเท่านี้เดอ้อเจ้ากินได้บ่ใส้นุ่มจึงเฝ้าถามหญิงสาวโดยความเป็นห่วงและดีใจที่ยังยิ้มแล้วบอกว่าน้องกินได้จ้าหลังจากกินข้าวแล้วนางก็ได้ไปนอนกับแม่เฒา พอหุงเศามานั่งก็ได้ตื่นดึกลุกแต่เศร้ามานึ่งข่าเปลาไฟและปิ้งกิ่นหลายอย่างที่น่ากินน่าแซ่บซ้อยและมีกลิ่นหอมโถเฮือนและพอได้กินอาหารที่มีรสาติแซ่บแบบที่ทั้งสองแม่ลูกบอกเคยกินมาก่อนพวกเขาก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่นในหัวใจนั่งได้อาศัยน้ำสองแม่ลูกได้หลายมื้อหลายวันพันไป นั่งก่อยังตั้งใจเฮ็ดเวีกเฮ็ดยูโคโกินและบลบัตเฮินรนซานทาไซนมในเวลาที่ไซนมเดินทางเขาไปหาของป้าและเวลากลับเฮิรนมาก็ได้มีอาหารกินแนวกินแซ่บๆจากฟีมือยิ่ิงสาวที่ตนมัง้งซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดจนกระทั่งฮอดวันสินไยงย15ค่ำต่อมา นั่งจึงขอให้ไซนุ่มพาไปซอกหาก้อนหินอยู่บอนเก้าอีกโดยที่ไซนุ่มบอกอยากให้นั่งจักไปจึงทําท่าเฮ็ดตกต้นไม่และเฮ็ดคือเจ็บขาหลายเมื่อเป็นดังนั้นนั่งจึงบอกการลบโกนไซนุ่มให้พาเข้าไปในปา่าพร้อมทั้งดูแลไซนุ่มในเวลาที่เจ็บขานั้นเป็นอย่างดีจนกระทั่งไซนุ่มหายดีจึงเฮ็ดให้ไซนุ่มอยากได้นั่งมาเป็นเมยิ่งขึ้น เพราะเซว่านางจะเป็นเมธีดีแน่นอนเมื่อวันศินสิบห้าคำหอดอีกครั้งนั่งจึงขอให้ไซนมพานางไปบอนเกาอีกครั้งเถึงว่าไซนมจะบวยากผ้าไปหลายปันใดก็าตามแต่ก็บวสามารถปฏิเสธได้พ่อแต่เข้าป่ามาหอดจุดเดิมในครั้งนั้นนั่งก็ได้หากองหินนั่งก็ดได้กลมๆเงยๆเ,เพื่อสกหาก้อนหินของนาง ตามกองต้นไม้และพุ่มไม้แถวนั้นจนโทรมืดแต่ก่อบพบเมื่อไส้นมทำทาถามว่าซอกหาหยังนา่งได้ตอบเพียงว่านางกำลังซอกหาสิ่งที่สำคัญหลายและพร้อมเดียวกันนั้นนางเองก็ได้แนมไปหาพุ่มไม้ทางที่พวกนางเคยออกมาจากเมืองบางบดนางทายุดนั้นจนเศร้าจนมืดก่บพบไผออกมาจากหนทางนี้เลยที่เป็นแนวนั้น กอย้อนเพิกเมืองบางบดหูแล้ววามีคนพบเห็นทางเปึกตูเขาออกเมืองบางบดแล้วพวกเขาจึงเป็นเส้นทางไปเที่ยวเส้นทางอื่นนางก่อหูซึกเสียใจเพราะหูดีว่าถ้าบ่มีก้อนหินก้อนนั้นนางก่อคงกลับบ้านบ่ได้อีกนางจึงก้มหน้าห้องให้น้ําตาไหลเต็มสองแก้มไส้นุมจึงเฝ้าเข้าปอบใจนางแล้วบอกว่า ถ้าเจ้ายัางบ่หูจักไปทางใดท่านเจ้าอยู่นําพวกเฮาก่อนก่อใดพวกเฮาจะดูแลเจ้าเองจากนั้นพวกเขาก็ออกจากป่าเพื่อกลับเฮือนนั่งได้อาศัยอยู่กับสองแม่ลูกเป็นเวลาหลายเดือนเหตให้นางเห็นคำดีของชายนุม่มที่เป็นลูกกตัญยูกะตะเวทีเป็นคนดุคนมันดุมันขยันหาทำมาหากิน และดูแลนา่งและแม่เป็นอย่างดีในที่สุดนั่งจึงตกลงอยู่กิ่นกับสายนุ่มแบบโผเมียโดยที่นั่งบ่อขออย่างหลายจากสายนุ่มโดยที่นั่งของลัก,ลกๆก็ขอเพียงให้สาว้นุ่มหักจิงหักนั่งยังจิงใจบอดโตและพิดบังอย่างกันให้หักษาสัจจะและซื้อสั์สุจริตต่อกันทางต่อหน้านและรับหลัง จากนั้นแม่ก่อได้จัดงานดอกให้ทั้งสองแล้วทั้งสองก่อได้แต่งดอกแต่งงานกันหลังจากแต่งดอกกันแล้วนางจึงได้ตำ้ฮูกเพื่อให้ผัวไปขายเสื้อผ้าแพศที่นางตำมีีรไลายที่แปลกตาสีสันวิจิตงดงามหลายจึงเฮ็ดให้ขายดิบขายดีเฮ็ดในครอบครวัวมีเงินเก็บไหลขึ้นห้าปีผ่านไป พวกเขาทั้งสองก็ได้ลูกนำกันหนึ่งคนเป็นลูกชายเมื่อหนึ่งก็มีการประกาศและสร้างสาพระธาตุเจดีย์เพื่อเป็นสถานที่สักการะบูชานั่งจึงอยากไปโวมทำบุญนา่งจึงได้ขอผัวเพื่อจะเอาสายคอคำหรือซ้อยคอทองคำที่นางเอาออกมาจากเมืองบางบดไปโวมทำบุญ เนื่องจากไส้นมเฟาเข้าป้าเพื่อไปหาของป้าท้าวจึงบอกให้นางให้ไปเอาวยูเทิงหิ้งพระหัวบอนนอนได้เลยซึ่งไส้นมลืมไปแล้าวว่าตนเองได้เซิ้งก้อนหินของนางไว้ยูเทิงหิ้งพระเทิงหัวบอนนอนนั้นพ่อเมื่อนางยื่นมือเพื่อจะยิบเอาสายคอทองคําเพื่อไปโฮมทําบุญสร้างพระาธาตุเจดีย์นางจึงแนมเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณตาหลาย และมันเป็นสิ่งที่นา่งซอกหามาแต่ข้างลายปีซองแสงเลิมอยู่เทิงหิงพระนั้นท่านที่ที่นั่งได้เห็นก้อนหินก้อนนั้นนั่งก็ได้จับมาเบิง้งแล้วนา่งก็หูซึกเสียใจเป็นที่สุดและหูวา้าทึกผัวอันเป็นที่ฮักของนางโตมาโดยตลอดเวลาเพราะคำจริงแล้วคนที่นำเอาก้อนหินของนางมาเซิร์งไว้ แมนโผของตนเองจึงเฮ็ดให้นางบ่สามารถกลับบ้านเฮือนของตนได้หน้าหูซึกเจ็บใจเป็นที่สุดและบ่สามารถทนอยู่กับผัวของตนเองได้อีกต่อไปเพราะที่บ้านเมืองของนางมีคำเสือกันวา่าการขี้โต๊หลอกลวงเป็นสิ่งที่ผิดที่สุดเพราะทุกคนในบ้านเมืองของนางรักษาสินหาโดยเฉพาะสินคอทีซีมุสาวาทาเวละมณี คือเว้นจากการวอลโต้ทุกประเภทเพราะทุกคนต้องเวอลคำจริงต้องเป็นคนทักษาสัจจะดังนั้นนั่งจึงเก็บเสื้อผ้าอาพรแล้วจูงแขนลูกชสยไปล่าแม่ผัวแล้วบอกว่านั่งจะกลับบ้านกลับเมืองของตนเองและฝากบอกผัวของนางว่าบอให้นั่นไปหาและนางก็จะบอกกลับมาอีกแล้ว แล้วนั่งก็ได้จูงแขนลูกไายของเขาเข้าไปในป่าตามเส้นทางที่ไซนุ่มเคยพานั่งไปเมื่อหลายปีก่อนพ่อไซนุ่มกลับมาจากป่าเท่าก็ได้เอื้นหาลูกหาเมียแต่เท้ากับพวกเพ่งแม่ที่นั่งถ่าอยู่ในเฮือนเท้าจึงเฝ้าเอื้นถามแม่แม่จึงได้เล่าสู่ฟังตามที่ลูกไผ่เว้าทุกคำเมื่อเท้าได้ฟังคือแนวนั้น เท้าก่อฟ้าแลีนไปเบิงพิงพระบ่อนที่ไว้สายคอคำนั้นแต่สายคอคำก็ยังอยู่บ่อนเกา่าแล้วเท้าจึงคึดเห็นก้อนหินก้อนนั้นเท้าจึงเห็บซอกหาแต่เท้าหาบ่อนใดก็ยังหาบพบเล้าจึงฮู้ขึ้นทันทีรถว้าแม่ของตนฮู้คำจิงที่ตนได้ปิดบังไว้นั่งจึงผ้าลูกไสหนีไปแล้ว เท่าได้ไปซอกหาลูกหาเมียของตนทุกบอลทุกทุกบันชินเป็นเวลาหลายปีแต่กบอบมีท่าทีที่จะพบลูกเมยียของตนอีกเลยโซนเรื่องนี้ก็บอกให้หัวเกิดเป็นคนให้รักษาสัจจาให้ซัดซื้อเพราะซัดซื้อกินบ่หมดคดได้กินลายแต่ก็กินบอ่อนานนั่นเอง